เป็น quest ที่มีความจำเป็นต่อการเล่นนะครับของการจุติตัวละครนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับนะจะมาแนะนำ quest ง่ายๆ quest หนึ่งนะครับ ที่จำเป็นมากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือผู้เล่นเก่านะครับที่ยังจุติไม่ครบก็จำเป็นนะครับ เริ่มต้น quest นะครับ ให้ผู้เล่นนะครับมาอยู่ที่เมืองป้อมปราการเดดวอเร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดินมาคุย ตรงหลัง NPC Academy นะครับ สังเกตดูนะครับหลัง NPC Academy เนี่ยจะมีกล่องอยู่นะครับ เป็นกล่องไม้นะ แล้วที่กล่องไม้เนี่ยจะมีแสงเป็นประกายอยู่นะครับนะ ให้กดที่กล่องนะครับ กล่องเสบียงนะครับ แล้วเลือกหัวข้อสำรวจกล่องนะครับ เราก็จะได้ไอเทมดีปาวานมานะครับ เมื่อได้ไอเทมดีปาวานมาแล้วนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยเดินมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ ก็คือ 3 สหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับ เลือกหัวข้อหมู่บ้านฟลอเทียนะครับ แล้วตัวละครเราก็จะวาร์ปไปที่หมู่บ้านนะครับ เมื่อวาร์ปมาที่หมู่บ้านแล้วนะครับ ให้เดินมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ ก็คือ อาชูล่าที่เจ็บป่วยนะครับนะอาชูล่าจะบอกเราว่าแคกแคกข้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสบายเลยข้ามีเรื่องจะขอร้องท่านให้ช่วยได้ไหมล่ะนะครับ เราก็เลือกหัวข้อข้าสามารถช่วยท่านได้อย่างไรนะครับ ข้าได้ยินมาว่าดีปาวานจะรักษาอาการป่วยของข้าได้ แคกแคก นะ เราก็เลือกหัวข้อข้าจะไปหาดีปาวานมาให้ท่าน นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะได้ quest อาชูราที่เจ็บป่วยนะครับ เมื่อเราได้ quest แล้วนะครับ เนื่องจากเรามีดีประวานแล้วนะครับ ได้จาก กล่องสมบัติกล่องเสบียงนะครับ ที่ป้อมปราการเดดวอลเล่นะ เราก็สามารถกดคุยต่อได้เลยนะครับ ท่านได้ดีประวานมาหรือยังนะครับ เราก็บอกนี่ไงดีประวาน นะครับ เราก็จะเสร็จสิ้น quest นะครับ ไอเทม quest นะครับที่เราได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตาอาชูรานะครับนะ ซึ่งเป็นตาที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการจุติตัวละครนะครับ ตั้งแต่จุ 1 ถึงจุ 6 เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ quest ที่น้าแนะนำนะครับ เป็น quest ที่มีความจำเป็นต่อการเล่นนะครับของการจุติตัวละครนะครับ ตั้งแต่จุ 1 ถึงจุ 6 เลยนะครับ ถ้าไม่มีตา อสุรานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะจุติได้นะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของน้านะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับ น้าก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย